เคยไหมช่วง peak time ลูกค้าเต็มหน้าร้านแต่อุปกรณ์ดันไม่เป็นใจ เครื่องอืดสแกนไม่ติดหรือแบตหมดกลางคัน วันนี้นะครับผมจะพามาดู standard ใหม่นะครับในรูปแบบของ Mobile POS นะครับซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับเครื่อง SUNMI V สาม นะครับที่อัปเกรดมาเพื่อแก้ทุกปัญหาที่เคยเจอ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ unbox นะครับแกะกล่องกันเจ้าตัว SUNMI V สาม นะครับ รุ่นนี้มาในโทนกล่องเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนนะครับดำด้านนะครับมีโลโก้ SUNMI V สาม อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวดีไซน์ outline ของตัวเครื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจาก แกะการแกะเนี่ยก็แกะจากด้านนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ จะเห็นเครื่องก่อนเลย นะครับก็จะใส่มาในถุงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเครื่องออกมา นี่นะครับหน้าตาของตัวเครื่องประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีคู่มือมาให้นะครับตัวนี้คู่มือ SUNMI V สาม แล้วก็มันจะมี เป็นก็น่าจะเป็นพวกสายชาร์จสาย power นะครับอันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับหนึ่งอัน แล้วก็สายชาร์จเนี่ยสายชาร์จมีมาให้กี่เส้นเอ่ยมีมาให้หนึ่งเส้นนะครับมีมาให้หนึ่งเส้นค่อนข้างยาวอยู่ ก็หัวมันก็จะเป็น Type C นะครับ to ยู เอส บี A นะครับ ยู เอส บี A ก็ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่ชาร์จนะครับ ตอนนี้ในกล่องก็ไม่น่ามีอะไรละ รู้สึกจะมีกระดาษมาให้ด้วยนะครับกระดาษเนี่ยเเหมือนจะอยู่ในตัว มันจะใส่มาให้แล้วในตัวปรินเตอร์นะครับก็กระดาษที่แถมมาให้เนี่ย มันก็จะเป็นขนาดเอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับจะแถมมาให้หนึ่งม้วนนะครับก็อยู่ในตัวปรินเตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ในกล่อง packaging ที่ให้มานะครับต่อมานะครับก็มาดูกันที่ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ SUNMI V สาม ตัวนี้นะครับก็มันจะเป็น handheld POS เนาะเพราะนั้นเนี่ยก็ลบภาพจำของเครื่อง POS ที่เป็น desktop นะครับหนาๆหนักๆออกไปได้เลยเจ้าเครื่อง SUNMI V สาม ตัวนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยมีความบางเพียง สิบหกจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้นจับถนัดมือมากๆนะครับอยู่มือเลยตัวนี้ส่วนความสว่างเนี่ยก็มีมากถึง สี่ร้อยยี่สิบ nit จึงทำให้ร้านประเภท food truck นะครับหรือร้านค้าประเภทที่ต้องไปออกบูธกลางแจ้งนะครับสามารถที่จะมองเห็นออเดอร์นะครับบนหน้าจอได้อย่างชัดเจนนะครับไม่ต้องเอามือบังแดดอีกต่อไป สำหรับสเปคของเจ้าเครื่องนี้นะครับ SUNMI V สาม นะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการเนี่ยก็จะเป็น SUNMI โอ เอส นะครับ based on Android สิบสาม นะครับ ตัวชิปเซตนะครับ ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็น Octa Core นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมเนี่ยให้มาสามกิกนะครับ ส่วน ROM ให้มา สามสิบสอง กิก ที่สำคัญนะครับ การเปิดแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าการบันทึกข้อมูลการขายต่างๆสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ ก็เร็วขึ้น สาม เท่านะครับ ปัญหาเรื่องเครื่องหน่วงนะครับ ตอนเปิดเมนูอาหารนะครับ เยอะๆนะครับ หรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ย เครื่องนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงเครื่องพิมพ์ใบเสร็จที่มีมาให้กันบ้างนะครับ เจ้าเครื่องนี้นะครับ SUNMI V สาม เนี่ย เนื่องด้วยว่ามันก็เป็นเครื่องรับออเดอร์อย่างหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเครื่องรับออเดอร์โดยส่วนใหญ่มันจะมีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จติดมาให้กับตัวเครื่องเลยนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราจะพิมพ์ใบเสร็จเนี่ยมันสามารถพิมพ์จากเครื่องมันได้เลยนะครับสำหรับจุดเด่นของเครื่องพิมพ์ของเจ้า SUNMI V สาม ตัวนี้นะครับ ก็ความเร็วนะครับ พิมพ์ได้ค่อนข้างเร็วเลย อยู่ที่ แปดสิบ มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับกระดาษนะครับ กระดาษความร้อน เป็นกระดาษความร้อนที่ไม่ต้องใช้หมึกพิมพ์นะครับ สเปคหน้ากว้าง ห้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของขนาดของม้วนเนี่ย max สุดอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้พิมพ์ด้วยระบบความร้อนไม่ต้องใช้หมึกพิมพ์นะครับ มีรอยฟันปลามาให้นะครับ เอาไว้ฉีกมือนะครับ เครื่อง SUNMI V สาม ตัวนี้นะครับทนทานต่อแรงกระแทกนะครับ มากสุดเนี่ยความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ตามมาตรฐานการใช้งานในร้านค้าจริงนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ รุ่นนี้นะครับให้มามากถึง สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะถอดแบตออกมาได้นะครับ ตัวฝาหลังเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดฝาหลังได้แบบนี้เลยนะครับ นี่เปิดได้ แล้วตัวแบตเนี่ยก็ถอดได้ด้วยครับ นี่ค่อนข้างสะดวกสำหรับในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ เจ้าเครื่องนี้นะครับ SUNMI V สาม นะครับ ก็ให้มาครบนะครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth นะครับ รองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band นะครับ รองรับซิมการ์ดนะครับ สูงสุด สี่จี นะครับผม สามารถที่จะขายสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของเครื่องนี้เลยนะครับ ก็คือมีสแกนเนอร์นะครับ มีเครื่องยิงบาร์โค้ด built-in มาให้ในตัวเลยนะครับ ก็เป็นบาร์โค้ดแบบเลเซอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดูเนาะ อ่า นี่ เวลายิงเนี่ยมันก็จะเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นเลเซอร์สแกนเนอร์นะครับ เลเซอร์สแกนเนอร์เนี่ยข้อดีก็คือสแกนติดเร็วนะครับ เดี๋ยวสแกนจริงให้ดูเลยนะครับ เอาป๋องโค้กมาสแกน นี่ยิงติดเร็วเลยนะครับ ขายสินค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับมันจะมีสองโมเดลย่อยนะครับ มันจะมีรุ่นที่มีสแกนเนอร์กับไม่มีสแกนเนอร์นะครับ ตัวที่ไม่มีสแกนเนอร์ราคาก็จะถูกลงมานะครับผม ตัวสแกนเนอร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถยิงบาร์โค้ดได้ทั้งแบบ วัน ดี นะครับ บาร์โค้ดแท่งหรือว่าบาร์โค้ดแบบ ทู ดี นะครับ แบบ คิว อาร์ code และที่สำคัญนะครับ ถ้าสั่งซื้อเครื่อง SUNMI V สาม กับเรานะครับ ก็แถมฟรีแอปพลิเคชันจัดการร้านค้า POSPOS นะครับ แอปตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้ทางร้านค้าเนี่ยสามารถที่จะขายสินค้าได้อย่างง่ายดายนะครับ รับออเดอร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ สามารถที่จะบริหารจัดการสต็อกได้นะครับ ดูยอดขายนะครับ ดูรายงานยอดขายได้แบบเรียลไทม์นะครับ พร้อมคำนวณราคาและรับชำระเงินได้อย่างง่ายดาย ก็สรุปนะครับสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ SUNMI V สาม เนี่ยรอบนี้ไม่ได้มาเพิ่มเพียงแค่การอัปเกรดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันคือการยกระดับเครื่อง Mobile POS นะครับ ให้สามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ที่ต้องการความไหลลื่นของการบริหารจัดการร้านค้านะครับ ต้องการที่จะลดคิวหน้าร้านนะครับ แล้วก็ต้องการเครื่องมือนะครับที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นมืออาชีพสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อเจ้าเครื่อง Mobile POS ตัวนี้นะครับ SUNMI V สาม นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับ หรือว่าสั่งซื้อนะครับ เข้ามาทางทีมงาน POSPOS ได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง POSPOS ของเราไว้นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ